สวัสดีค่ะทุกคนซีรีส์นี้นะคะลักจะ มาพูดถึงข้อ 3 นะคะ ก็ ซีรีส์ที่ 3 นี้นะคะจะพูดถึงการใช้เงินให้ทำงานหนักนะคะ การใช้เงินให้ทำงานหนักก็คือถ้าเรามีเงินแล้วนะคะเราหาเงินมาได้แล้วก็เอาเงินไปลงทุน ทำอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่แบบมันสำคัญนะคะแบบ ลงทุนต่อยอดธุรกิจสั่ง ใช้เงินให้ทำงานหนักเช่น บางคนนะคะก็ เอาเงินนะคะไปซื้อทองหรือซื้อวัวนะคะพอเราเลี้ยงวัวใช่ไหมมันก็มีลูกถูกไหมเราก็สามารถขายได้ทองเราซื้อทองคำแท่งทองคำรูปพรรณอะไรเงี้ยมันก็สามารถขายได้ในอนาคต หรือ จะซื้อที่ดิน ทำบ้านอะไรเงี้ยมันก็เป็นประโยชน์สำหรับเรา หรือจะซื้อสิ่งของสิ่งใดนะคะเช่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรเงี้ย มันก็ดีสำหรับเราเพราะว่าเราดูแลตัวเองใช่ไหมถ้าเราดูแลตัวเองลงทุนเรื่องใดเราก็ได้กลับมา มันเป็นพลังดึงดูดที่เราดูแลตัวเองเราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาเนาะ ลงทุนเช่นลงทุนรองเท้าที่แบบว่ามันคุณภาพดีเราก็สามารถที่จะ เนี่ยลงทุนจากสิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยสิ่งของที่เรามีของที่เรามันจำเป็นน่ะ นั่นน่ะก็คือเป็นการต่อยอด ให้เราดึงดูดสิ่งต่างๆมาเช่นเหมือนบางคนนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ดูแลสุขภาพเนาะดูแลสุขภาพหุ่นรูปร่างก็สามารถทำเงินได้อะไรเงี้ยเช่นการเป็นเทรนเนอร์อะไรต่างๆ หรือ บางคนสวยนะคะเขาก็สามารถที่จะขายสินค้าได้เช่น อย่างเช่นพิมรี่พายเนาะเขาศัลยกรรมใช่ไหมเขาศัลยกรรมแล้วพอเขาสวยนะคะพอเขาสวยเขาก็ มันขายอะไรมันก็น่ามองถูกไหมทำขายอะไรพูดเก่งขายอะไรก็ขายได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยก็คือการ เขาเรียกว่า ลงทุนนะคะกับความสวยความงามนะคะเหมือนอย่างเช่นลักษณ์นะคะก็ลงทุนเกี่ยวกับการจัดฟันด้วยแล้วก็จะ ถ้ามีโอกาสแล้วก็จะจัดอีกนะคะมันเริ่มแบบ นี่นะ เนี่ยนะคะก็คือลงทุนให้กับตัวเองนะคะทุกคน เป็นต้นนะคะ คลิปนี้นะคะแล้วก็จะทำไว้สั้นๆแบบนี้แหละ โอเค ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ